เก่งเกินเห็นไหมล่ะ
อาการเป็นยังไงบ้างคะลูก
อาการ
อัปเดต
เนื้องอกเหรอคะ
ครับ
อ๋อเนื้องอกหนูกำลังจะมีผ่าตัดวันพุธนี้ค่ะแต่ว่าอันนี้มันเป็นอันที่หนูเพิ่งเจอเดือนที่แล้วเป็นเนื้องอกหลอดเลือด
อันนี้คืออันใหม่อีกแล้ว
ใช่ อันใหม่ที่มุ่งมาเดือนที่แล้วเลยค่ะ
อ่ะไม่งั้นถามอันเก่าก่อนอันเก่ามันเป็นยังไงบ้าง
อ่า
อันเก่าตอนนี้ 2.1 คูณ 0.8 ค่ะแล้วก็เดี๋ยวอันเนี้ย
อ่า
follow เดือนมกราค่ะไป MRI ดู
อืม อืมคือถ้ามันไม่ได้ใหญ่ขึ้นก็ไม่ต้องทำแล้ว
ใช่ ถ้ามันไม่ได้ใหญ่ขึ้นหนูก็ยังไม่ต้องทำอะไร
ไม่งั้นถามอันเก่ามันมีความน่าเป็นห่วงยังไงบ้างถ้าณวันเนี้ย
อ่า
อันเก่าเนี่ยความน่าเป็นห่วงของมันคือหนูว่าไม่สามารถตื่นมาแล้วรู้ได้ไงว่ามันใหญ่ขนาดไหนแล้ว
อืม
เพราะว่ามันต้องไป MRI ตลอดและ MRI ทีนึงก็ใช้เวลาค่ะ
อืม
แล้วก็ฉีดสีเข้าเส้นด้วยต้องเสียเวลาเอาน้ำเกลือออกด้วยอะไรเงี้ยหนูก็เลยไม่ได้อยากไปบ่อยคือหมอเขาก็ให้แบบ6
อืม
เดือนครั้ง
อืม
งั้นก็คือหนูก็จะรู้ทุกๆ6 เดือนแหละว่ามันโตขนาดไหนแล้วแต่คือถ้าสมมุติว่าตอนเนี้ยคือหนูมีสถิติ ครั้งที่แล้วคือ 6 เดือนคือ1
อืม
เซนเนาะ
อืม
แล้วสมมติว่าหนูไป MRI มกราแล้วมันใหญ่มากหนูก็อาจจะต้องคุยกับหมอว่ามันใหญ่แล้วมันไปเบียดก้านสมองอยู่หรือเปล่าเบียดเส้นประสาท3เส้นใหญ่ที่พาดอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วเราต้องรีบจัดการขนาดไหน
อืม อืม อืม
ถ้าไม่ได้รีบมากหนูก็อาจจะแบบโอเคหนูก็ใช้ชีวิตไปได้ก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วมันกระทบกับการใช้ชีวิตยังไงบ้างนะอันเก่า
อืม
อันเก่าเหรอคะจริงๆแล้วอันเก่าไม่มีผลกับการใช้ชีวิตเลยค่ะนอกจากอาการปวดหัวแต่จริงๆแล้วเพราะว่าหนูเป็นไมเกรนด้วยแล้วหนูก็เครียดง่ายอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวเนื้องอกเองอ่ะมันไม่มีผลแต่ผลของมันคือถ้ามีอ่ะก็คืออัมพาต
อืม อืม
ไปเลยอะไรเงี้ยหน้าเบี้ยวปากเบี้ยวฝั่งขวามีปัญหาหน้ากระตุกอ่ะแต่แบบคือถ้ามันมีหน้ากระตุกเงี้ยหมอบอกว่ามันก็อาจจะเติบโตอยู่อะไรเงี้ยมันก็จะมี
เลย อืม
sign something อะไรเงี้ยแต่ว่าทางข้างนอกเนี่ยไม่มีทางรู้ว่ามันเป็นยังไงบ้าง
อืม อ่า อย่างระยะทางตั้งแต่ณตอนนั้นที่เราทำการตรวจอะไรเงี้ยมาจนถึงตอนเนี้ยมันก็ไม่ได้มีผลอะไรที่ทำให้มันรู้สึกแย่ไปกว่าเดิม
ค่ะ ไม่มีค่ะหนูว่าหนูอยู่กับมันไปแล้วดีกว่าตั้งแต่แรกด้วยซ้ำเพราะว่าจริงๆแล้วมันทำอะไรไม่ได้จริงๆเนาะหมายถึงว่าเป็นแล้วโอเคเป็นแล้วยังไงหนูทำอะไรได้บ้าง
อืม อืม
เนื้องอกก้านสมองผ่าได้อย่างเดียวโอเคงั้นก็ผ่ารอดก็รอดไม่รอดก็ไม่รอดคือเหมือนหนูก็เลยปล่อย
อืม อืม อันนี้อันใหม่
อันนี้อันใหม่
อันนี้อันเก่าค่ะ
อันนี้อันเก่า
และอันใหม่อ่ะที่เพิ่งไปเจอ
อันใหม่มันเล็กมากค่ะพี่อันใหม่มันคือเนื้องอกหลอดเลือดคือหนูไปหาหมอด้วยอาการเป็นไฝที่มีเลือดออก แล้ว
ที่ตัว
ที่ตัวค่ะแล้วคือหนูเป็นไฝ มันเหมือนไฝเลยแต่ว่าวันหนึ่งอะมันสีเข้มขึ้นแล้วมันก็นูนขึ้นมาแล้วพออีกวันหนึ่งอะมันก็มีเลือดซึมออกมาในเนื้อในผิวหนังอะ
อ่า
ข้างๆมันอะไรเงี้ยหนูก็แบบเอาแล้ว
อ่า
search Google แต่ละอย่าง
แน่นอน
จุดจบคือศาลา
แต่ละอย่างจะแต่ละอย่างที่ขึ้นมาเอาแล้วหนูก็เลยแบบลองแบบส่งรูปไปให้แบบพี่ที่โรงพยาบาลดูเขาก็บอกว่าเข้าไปตรวจดู
เออ เออ อืม
หนูก็เนี่ยค่ะหนูเป็นไฝมาแล้วมีเลือดออกมาปุ๊บหมอให้นอนเตียงปุ๊บมาส่องปุ๊บมันไม่ใช่ไฝนะคะมันคือเนื้องอกหลอดเลือด
อืม
อืม
หนูแบบใครซ่อนกล้อง เนื้องอกอีกแล้วเหรอ
<laughs> เออ
ทำไมชีวิตมาถึงต้องวนเวียนกับเนื้องอกขนาดนี้อะไรเงี้ยคือเนื้อออกไหมคะเขาเป็นเนื้องอกสมองแล้วพอได้ยินเขาว่าเนื้องอกอีกหนูแบบ
เออ
ไฝ
อีก
งอกอีก
ไม่ใช่เหรอ
แล้วเหรอ
แล้วอืม
ใช่แล้วหมอบอกหนูว่ามันไม่เคยเป็นไฝมาก่อนเลยนะคะมันเป็นเนื้องอกตั้งแต่แรก
อ๋อ
แต่เราเข้าใจว่ามันเป็นไฝ
อ๋อ
ซึ่งมันมีอยู่แล้วตั้งแต่ต้นเหรอ
มันมีอยู่แล้วตั้งแต่ต้น
แล้วมีผลการใช้ชีวิตยังไงไหมอันนี้
อันนี้ไม่มีผลกับการใช้ชีวิตในตอนนี้แต่ช่วงนี้หนูออกกำลังกายเยอะแล้วมันก็แบบอยู่ในตำแหน่ง sport bra พอดีอะไรเงี้ยแล้วคือถ้ามันแตกเนี่ยพอมันเป็นหลอดเลือดเลือดมันก็จะไม่หยุดไหลไงหนูก็เลยต้องรีบไปจัดการมันก่อนวันพุธนี้ก็นัดมาเดือนหนึ่งแล้วค่ะ
อ่า อ๋อ เออ
แล้วรู้สึกไงกับคำว่าเนื้องอกอีกแล้ว
เออ
มันตลกพี่ตอนนั้นน่ะมันแบบว่าอ๋ออีกแล้วเหรอคือมันแบบมันเนื้องอกหลอดเลือดเนื้องอกในหน้าอกเนื้องอกหลอดเลือดคืออะไร
อืม
คือเป็นไฝไม่ใช่หรอแล้วก็คิดมาตลอดว่ามันคือไฝไงแต่ว่าโอเคคือพอได้ยินเขาว่าเนื้องอกก็ยังดีกว่าที่
อืม อืม
search Google แล้วเห็นมาเนี่ยออกปะมันมีอย่างอื่นอีกแล้วนี่อื่นอีก
เออ เออ สุดท้ายจุดจบแย่มาก
ใช
เออ่เออ
อ่ะจริงๆเราถามหมอไหมว่าคนเราทำไมไปเป็นเนื้องอกได้ตั้งแต่ศีรษะ ตรงหน้าอกจนมาถึงแบบ
คือก่อนหนูไปถามหมอหนูถามตั้งแต่ Google ละ
อืม
ว่าเนื้องอกเนี่ย
กูก็อีกแล้ว
หมอเกิล
ใช่ก่อนเราจะไปหาหมอได้
เออ
ต้องเป็นหมอเกิล
เราต้องแบบวินิจฉัยตัวเองนิดนึง
อืม
คือพันทิพย์ยังบอกว่าพระเจ้าเท่านั้นที่รู้อ่ะ
เออ
คือหมอเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้แหละไม่รู้หรอกแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าตามวิทยาศาสตร์อ่ะมันคือเซลล์หนึ่งในร่างกายเราแล้วหนูอ่ะเป็นผู้โชคดีเอางี้1
อืม
ใน 100,000มีหนู
เออ
ที่เซลล์เนี้ยมันไม่ออกขับออกเหมือนร่างกายพวกพี่ตอนพวกพี่โตขึ้น
อืม
และดันไปอยู่ในตำแหน่งที่อันตรายแล้วไอ้เซลล์เนี้ยก็ดันโตอีกอย่างเงี้ย
อืม อืม
แค่นั้นค่ะ
เออ
ถ้าทางวิทยาศาสตร์ก็ประมาณนั้น
จริงๆคิดไหมว่าบอกหมอถามหมอไหมอนาคตมันจะมีงอกอีกไหม
หนูไม่ได้ถามแต่ว่าถ้างอก ก็จริงๆแล้วไม่งอกดีกว่าแต่ว่าถ้างอก
ก็คือไม่กินผัก
ก็ไม่กินผักแล้วเนื้องอกก็ไม่กิน
เออ เออ
หนูกินเนื้อล้วนเลยตอนเนี้ย
เฮ้ยคนละงอก
โอ
ไม่แต่เหมือน
เออ
เค
ก่อนหน้านี้นิ้งบอกว่านิ้งจะไปแบบไปผ่าออกแล้วแต่ทำไมแบบไม่ไปสักที
มัน
คือเอาจริงๆว่าพี่แบบการผ่ามันวุ่นวายมากเลยนะหมายถึงว่าแบบ แล้วหนูเป็นคนที่ทำอะไรด้วยตัวเองมาตลอดแล้วอยู่ดีหนูก็ต้องไปนอนพอผ่าสมองอะมันไม่ได้แบบคือต่อให้หนูผ่าเสร็จแล้วหนูครั้งที่แล้วคือลืมตาขึ้นมาแล้วแบบมีคนถามว่าแบบซีรีส์จะมีซีซั่น2ไหมแล้วหนูก็ขายงานได้เลยอะไรเงี้ยคือหนูอะใจหนูอะมันปกติมากมันแบบผ่าเสร็จแล้วเฮ้ยเราไหวทำงานเลยดีกว่าพักพวกอะไรเงี้ยแต่ร่างกายหนูไม่เป็นแบบนั้นและนั่นนะคือสิ่งที่ทำให้หนูซึม
อืม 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 อืมอืมอืม
หมายถึงว่าหนูแบบหนูหิวข้าวหนูต้องให้คนเอาข้าวขึ้นมาให้หนูอิ่มหนูก็ต้องให้คนเอาลงไปเก็บพี่นึกออกว่าหนูไม่สามารถทำอะไรด้วยตัวเองได้แบบแค่ลงบันไดก็แบบหน้ามืดลุกขึ้นมายืนก็เหงื่อแตกอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่า
อ๋อ อืม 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 อืม
มันต้องมีเวลาให้หนูพักนิดนึงที่หนูจะรู้สึกว่าเอ้ยนี่คือพักอะแต่ตอนนี้หนูยังสนุกมากๆกับการออกกำลังกายสนุกมากๆแบบการเตรียมตัวบทต่อไปอะไรเงี้ยแล้วหนูยังไม่อยากให้มันเป็นช่วงนี้
อืม อืม อืมอืม
ก็คือเราเป็นคน
หนูก็เลยขอร้องเถอะอย่าพึ่ง
active ตลอด
อย่าเพิ่งเป็นไร
ใช่
เรามีความกลัวไหมถ้ามันเป็นที่สมองแล้วมันการผ่าตัดมันจะมีผลกระทบต่อ
คือจริงๆแล้วอะค่ะการผ่าตัดเนี่ยมันอันตรายมาก
ใช่
เพราะว่าตำแหน่งมันอันตรายเนาะก้านสมองเนี่ยอย่างที่คือหมอต้องบอกพ่อบอกแม่เลยว่าขอโทษค่ะหมอต้องบอกพ่อบอกแม่เลยว่าคือถ้ามันโดนไปมีสิทธิ์เจ้าหญิงนิทราตายอย่างเดียว
อืม
คืออัมพาตอะไรเงี้ยคืออันนี้คือ3อันหลักๆที่หมอต้องพูดก่อนอยู่แล้วแล้วเขาก็มีประโยคของหมอเนาะทางการแพทย์มีประโยคนึงคือไม่มีอะไร 100% เขาไม่สามารถ confirm ได้ว่ามันจะไม่เป็นอะไรเขาไม่สามารถ
อืม
confirm ได้ว่ามันจะเป็นอะไรเขา confirm อะไรไม่ได้เลยคือในสมองเรามันซับซ้อนมากถึงขั้นที่จะมีเส้นประสาทที่ชื่อว่าเส้นประสาทสำออย
อืม
ต่อให้คุณโดนหรือไม่โดนมันก็จะดับได้คือเส้นประสาทหูอะ
อืม
เวลาตอนเราผ่าเราเลยต้องส่ง navigator ออกยิงออกไปเครื่องส่งสัญญาณเพื่อดูว่ามันโดนเส้นนี้หรือยังอะไรเงี้ย
อืม อืม
งั้นจริงๆแล้วการผ่าก็อันตราย
อืมอืม
มากๆเหมือนกันอะไรเงี้ย
แล้ววันนี้การใช้ชีวิตของเรา
จริงๆอืม
มันเป็นยังไงมีความกลัวหรือว่ามีความกังวลหรือมีความรู้สึกว่ามันเหมือนเขาดาวหรือยังไง
ไม่เลยค่ะคือหนูรู้สึกว่าถ้าแบบพรุ่งนี้หนูไม่ตื่นหนูก็แค่ไม่ตื่นนะคะพี่หนูก็ฝากพี่ๆด้วยนะคะ
อืม เฮ้ยจริงๆเราใจเราเคย
จริงๆ
ทำไมเรา
นอยไหมเออ
คิดถึง ตอนจบเป็นแบบนี้
เพราะว่าถ้าเราไปกลัวมันก่อนแล้วเราก็จะใช้ชีวิตด้วยความกลัวตลอดเวลาหมายถึงว่าแบบหนูก็คงรู้สึกว่าแบบถ้าจะไปโดดเครื่องบินแล้วอยู่ดีจะตายคือหนูรู้สึกว่าถ้าหนูจะต้องตายหนูก็คงต้องตายอะค่ะ
อืม อืมอืม
แบบ เหมือนแบบคือถ้าตอนนั้นหนูไปฟิลิปปินส์แล้วภูเขาไฟระเบิดใช่ป่ะแล้วหนูก็จะไปเล่น
อืม
surf อย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเกิดสึนามิได้อะไรเงี้ยหนูไม่ได้ประมาทนะหนูก็นั่งอ่านโอเคสึนามิจะมาดึงน้ำลงอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบหนูรู้สึกว่าถ้าหนูต้องตายเพราะมันหนูก็คงต้องตายเพราะมันมันคงไม่ใช่โอกาสง่ายๆพี่นึกออกไปอย่างเนื้องอก1
อืม
ใน 100,000มันก็ไม่ใช่โอกาสง่ายที่ทุกคนจะเป็นอะไรเงี้ยงั้นหนูก็โอเคถ้ามันจะเกิดกับหนูก็เกิดกับหนูอะไรเงี้ย
เออเหมือนใจเราส่วนหนึ่งคือเราก็ปลงแล้ว
เหมือนเตรียมรับคำว่า
กับโลกอะไรแบบ
ตอนที่ผ่าหนูขอเลยตอนที่ผ่าตอนแรกหนูว่าหมายถึงว่าตอนดมยาสลบอะหนูพูดเลยว่าถ้าถึงเวลาของหนูแล้วขอให้หนูไปอยู่ในภพภูมิที่ดี
อืมอืม
ขอให้หนูมีความสุขร่ำรวยด้วยนี่โลก
เออ จะได้ไม่ต้องทำงานเนอะไม่เออ
แต่ ใช่เที่ยวเล่นเลยลอยบินแต่ว่าถ้ามันยังไม่ถึงเวลาของหนูก็ขอให้หนูกลับมามีชีวิตที่มหัศจรรย์มากกว่าเดิมมีแรงสู้กับโลกใบนี้ต่อแค่นั้นนั่นคือสิ่งที่หนูขอและหนูก็
เออ เออ อืม
สลบลงไปแล้วหนูก็ตื่นขึ้นมาขายว่าThe Deadline เข้า Netflix แล้วนะคะอย่าลืมดูกันด้วยนะคะอะไรเงี้ยใช่
เออจริงๆเรานอยไหมว่าแบบเอ้ยทำไมมัน
โชคชะตาทำไมต้องทำอย่างเขาทำกับเราอย่างนี้
เราถึงซวย เออ หลายครั้งอะไรแบบ
คือหนูคิดว่าระบบหัวหนูมันเป็นแบบว่าโอเคเนื้องอกหลอดเลือดเป็นอีกแล้ววิธีการรักษามีอะไรบ้าง
เออ
ทำอันนี้ได้ทำอันนี้ไม่ได้เลือกว่าจะทำอะไรทำอันนี้มีผลยังไงคือเหมือนหนูพยายามจะแก้ปัญหาในทุกๆอย่างที่มันเข้ามาว่าหนูจะดิวกับมันยังไงดีมากกว่าการที่แบบโอเคทำไมต้องเป็นเราอีกแล้ว
อืม อืมอืม อืม ทนทุกข์
ทำไมหนูถึงต้องเป็นเราคือบางทีมันไม่มีเหตุผลนะคะมันไม่มีเหตุผลจริงๆแล้วการหาเหตุผลที่มันไม่มีเหตุผลนะมันไม่ได้อะไรแล้วมันเสียเวลาสำหรับหนู
อืม
หนูก็เลยแบบโอเคแก้ไขได้ได้แก้ไขไม่ได้ก็แก้ไขไม่ได้เรียนรู้ยอมรับอยู่กับมันอะไรเงี้ยอาจจะง่ายกว่าการแบบพยายามหา
อืม อืม
อะไรพวกนี้อะค่ะ
อืม
มันเลยทำให้การใช้ชีวิตทุกวันนี้คือสุดทุกอย่างลองทำในสิ่งที่เราอยากจะทำ
อืม
สุด
ใช่ไหม
ทุกอย่างค่ะ
อืม
ตอนนี้เป็นนักกีฬาอยู่ค่ะ
เออหนูไปนักกีฬาอะไร
หนูเรียนบอลอยู่ค่ะ
โอ้โหบอ
อะเหรอ อันนี้เราจริงๆ
เรื่องวัตบอล
จริงค่ะ
ก็คือจะไปในทางที่เราอยากจะทำไปเลยในทุกๆวันนี้
ใช่ คือหนูมีเป้าหมายในปีหน้าไง ซึ่งแบบมันอาจจะต้องเป็นบทนักกีฬาหรืออะไรเงี้ยหนูก็เลยเป็นมันไปเลยแล้วกันตอนนี้ในระหว่างเวลาที่ว่าง
อ่า เออ
เออเพราะว่าถ้าหนูเป็นมันอ่ะคือปกตินักแสดงอ่ะมันแสดงปกติใช่ไหมคะ แต่ว่ามันจะมี skill บางอย่าง ถ้าเราจะต้องแสดงเป็นมันเราจะทำไม่ได้ถ้าเราไม่ได้เป็นมันจริงๆแล้วหนูรู้สึกว่าถ้าหนูไปเรียนมาแล้วหนูเป็นมันอ่ะ
อืม อืม
หนูก็แค่วิ่งเข้าไปเตะบอลแล้วกล้องก็ capture หนูเตะบอลเนอะปะกล้องก็
เออมันก็จะดูธรรมชาติ
ใช่กล้องก็แค่ถ่ายสิ่งนั้นอะไรเงี้ยหนูก็ต้องฝึกซ้อมมันแค่นั้น
หลายๆคนก็ยกว่าเราคือหญิงแกร่งไปแล้วนะตอนเนี้ยเหมือนแบบไม่ย่อท้อต่อทุกอย่างที่มันเข้ามา
แต่มันเอาจริงๆมันก็มีช่วงที่ down ช่วงที่ซึมบ้างแต่อาจจะเป็นเรื่องอื่นอะไรเงี้ยเรื่องเนื้องอกไม่ได้มีผลกับเราขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม โอเค
ขอบคุณครับเกิน1
ขอบคุณ
นาทีอะขอโทษ
ผ่าตัดปลอดภัยด้วยนะ
ได้ค่ะอุ้ยมันเล็กมากใช่ค่ะ
วันพุธเหรอ แต่ก็คือเหมือนแค่ผ่าตรงนี้ออกไม่ต้องตัดอะไรข้างในเยอะใช่ไหม
ใช่ไม่ต้องค่ะ
ไม่มันเล็กแต่สิ่งที่เธอเล่ามันดูยิ่งใหญ่มากเลยนะ
แต่มันก็น่า
มันเล็กจริงนึกว่า
แต่
กลัวแหละว่า
เลือดอะ
มันอันตรายที่มันจะแตกไง
แค่ชื่อเรื่อง
พี่แต่ว่ามันเหมือนซ่อนกล้องพี่เชื่อหนูจังหวะที่มันแบบมันไม่
ถ่ายรูปก่อน
<laughs> สารแน่เหรอเหมือนสารแน่เหรอ
เคยเป็น มันไม่เคยเป็นไฝมาก่อนเลยนะคะมันคือเนื้องอกเนื้องอกอีกแล้วเหรอเนี่ย
เออ
<laughs>
โอเคจ้ะหนูครับผม
เหมือน feel สารแน่ปะ
มาถึงนี้ค่ะครับผมหนึ่งสองสาม อีกทีหนึ่งครับผมอีกทีลูกครับผมหนึ่งสองสาม
อันนี้กล้องนี้
ขอบคุณค่ะ ให้ปลอดภัยแข็งแรงนะคะ
เออนิ่งภาพนิ่งนะกล้องนี้ด้วยนะหนึ่งสองสามสวยม
ไม่ต้องให้น้องให้อยู่อย่างนั้น
อันนี้กล้องพี่อ่ะสองนิ้วกล้องพี่
าก
เราต้องเป็นซอมบี้
สองเอ้ย
กล้องนี้เลยค่ะ
character สุดนี่ไงเธอกลายร่างคนแรกเธอว่า
นิ้งนิ้ง
เธอปะเธอกับแพลวค่ะ
นิ้งคะกล้องนี้นะ โอเค นิ้ง อินเสิร์ตค่ะ
น้องแดงลูก
เขาแยกกันหมด
ข้างบนหน่อยนิ้ง
ต้องผ้าน้ำเงินลูกต้องผ้าน้ำเงิน
พี่เนทหล่อมาก ว้าวพี่เนทหล่อจริง
จำอะไรไม่ได้แล้ว
ว้าวเหมือนดารา
เขาเป็นดาราค่ะ วิแรงมาก